โอ้โห สูงมาก กลัวความสูงอะ ตรงนี้วิวสวยมาก วิวหลักล้านเลย สวัสดีครับ มูไปเที่ยวไปวันนี้เราอยู่ที่หัวหินกันนะครับ เราอยู่กันที่ Holiday Inn Vana nava นะครับ หัวหิน คลิปนี้จะมารีวิวโรงแรม Holiday Inn นะครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปเที่ยวสวนน้ำกัน ครับ พอเราเดินเข้ามาเราก็มาขึ้นลิฟต์ไปชั้นล็อบบี้กันนะ ชั้น L นะ เพื่อไปทำการเช็คอิน อ่ะ ตอนนี้เราอยู่ชั้น L แล้วนะครับ เราก็จะไปที่ reception ก่อนนะ ถ้าเลี้ยวซ้ายจะเป็น game zone ของเด็กๆนะครับ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะพามาดูนะ แต่เราต้องเลี้ยวไปทางขวานะ เพราะว่า reception จะอยู่ทางขวามือเรานะครับ ครับ ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็น เอ่อ แผนกพวกเบเกอรี่ แล้วก็มีเป็นส่วนของคาเฟ่เล็กๆ ด้านหน้าทางด้านโน้นนะครับ เวลาที่เราเช็คอินทางโรงแรมก็จะให้เป็น voucher หรือคูปองนะครับ ให้มาแลกเครื่องดื่มนะครับ เบเกอรี่น่ากินมากเลยอะ แล้วก็เวลาเช็คอินเขาจะให้ เอ่อ เป็นตัวสาย tag นะ เป็นนาฬิกาเอาไว้เข้าออกสวนน้ำนะครับ แล้วก็สแกนขึ้น ขึ้นลงลิฟต์หรือเข้าห้องเราได้ด้วยนะครับ แต่พอดีพี่ลืมถ่ายนะ โทษที <laughs> ลืมถ่ายมาให้ดูนะครับ ในส่วนของล็อบบี้นี่จะอยู่ตรงชั้นแปดนะครับ ส่วนพรุ่งนี้เช้า breakfast เราต้องไปทานที่ชั้นเจ็ดนะครับ ห้องอาหารจะอยู่ชั้นเจ็ดนะสำหรับอาหารเช้าครับ ทางด้านนี้ก็เป็น game zone เนาะ เป็นพื้นที่ของเด็กๆที่ชื่นชอบ เขาจะให้โทเค็นมานะครับ ห้องละสามเหรียญนะครับ เวลาเล่นเล่นเกมเราต้องใช้โทเค็นหยอดนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะ อันนี้แอร์ฮอกกี้นะครับ มีแน่นอนอ่ะ เดินเลี้ยวเข้ามานะครับ ทางด้านขวามือเราก็จะเป็นโต๊ะสนุกเล็กๆนะครับ เดินตรงเข้ามาอีกหน่อยหนึ่งขวามือนี่จะเป็นเหมือนกับเกมรถแข่งนะครับ อ่าฮะ รู้สึกว่าแต่ละเครื่องก็จะให้เล่นไม่เกิน สามสิบ นาทีมั้ง กันว่าคิวจะยาวนะครับ ในห้องนี้ก็จะเป็นพวกเกม PlayStation นะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูส่วนของห้องพักกันนะ เที่ยวนี้พี่มาพักอยู่ชั้นเก้านะครับ อันนี้เราก็ใช้การ์ดหรือว่าตัวแท็กสายข้อมือสแกนเข้าห้องก็ได้นะครับ อืม เบลบอยเอากระเป๋ามาละ รวดเร็วมากเลย อันนี้จะเป็นส่วนห้องน้ำนะครับ ส่วนห้องน้ำ ก็ดูดีนะครับ ใช้ได้ ส่วนฝาผนังที่ทะลุกันระหว่างห้องน้ำกับห้องนอนเนี่ย มันจะเป็นประตูเราเลื่อนมาล็อกได้นะ ไม่ต้องกังวลใจ ขนาดห้องพักก็ถือว่ากว้างขวางดีนะครับ สำหรับเตียงนอนจริงๆมันเป็นเตียงคู่นะครับ แต่ว่าพอดีพี่สั่งให้เขาเอาเตียงคู่มาประกบกันเป็นเตียงเดี่ยว ก็อย่างที่เห็นนะครับ เดี๋ยวเราออกไปดูวิวกันดีกว่าที่ระเบียง
Your smile
ก็เป็นวิวเห็นสถานีรถไฟนะ อยู่ข้างล่าง สถานีรถไฟแบบดูสวยนะ แล้วก็เห็นวิวทะเลด้วย ถ้าเป็นชั้นที่สูงกว่านี้น่าจะเห็นแบบไปได้ไกลกว่านี้นะ นี่พี่อยู่ชั้นเก้าพี่ก็ถือว่าวิวสวยดีนะ มองเห็นทะเลแล้วก็เห็นพวกตึกอาคารต้นไม้อะไรอย่างนี้ก็ดูโอเคอ่ะ อืม
You and I, forever, wild and free.
ตอนนี้เราลงมาอยู่ที่ชั้นหกนะครับ ชั้นหกจะมีสปาเนาะ ส่วนของฟิตเนสก็จะอยู่ชั้นนี้ด้วยเช่นกันนะครับ ข้างหน้าเป็นสปา อืม เลี้ยวซ้ายไปก็เจอละ fitness center นะครับ แล้วก็สามารถใช้การ์ดหรือใช้สาย tag เราที่ข้อมือสแกนเปิดประตูเข้าไปได้เลย ภายในฟิตเนสก็มีเครื่องเล่นถือว่าเยอะนะที่เนี่ย ถือว่ากว้างใช้ได้เลยนะ อืม เพราะเหมือนไปบางโรงแรมฟิตเนสเขาจะแบบเล็กๆนะ อ่าฮะ อันนี้เครื่องเล่นลู่วิ่งอะไรก็มีให้หลายเครื่องอยู่
Your light remains through every storm. You ease my pain, a rhythm of hearts.
ในส่วนนี้จะเป็นห้องล็อกเกอร์แยกชายหญิงนะครับ แล้วข้างในก็จะมีห้องอาบน้ำ มีห้องอบซาวน่านะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูกัน
Rush of the breeze, love like an ocean With ease. Heartbeats sink into this melody.
อันนี้ส่วนของห้องน้ำนะครับ อันนี้เป็นห้องล็อกเกอร์เนาะ ผู้ชายกับผู้หญิงก็คงจะเหมือนเหมือนกันนะครับ ในห้องล็อกเกอร์ อันนี้สังเกตว่าไม่มีคนเลย เพราะพี่เดินเข้ามาแล้วเขาหนีกันหมดเลย วิ่งออกไปหมดแล้ว <laughs> อันนี้เป็นส่วนของห้องอาบน้ำนะครับ มีสองห้อง แล้วก็อันนี้ห้องอบซาวน่า ก็นั่งได้ประมาณห้า ห้าหกคนนะนะ ประมาณนั้นไม่ได้ห้องใหญ่มากนะครับ สวัสดีครับ อันนี้เช้าของอีกวันหนึ่งแล้วนะ Good morning นะครับทุกคน เดี๋ยวเราลงไปหาอะไรทานกันนะครับ ส่วนห้องอาหารเช้าเนี่ยจะอยู่ตรงชั้นเจ็ดนะ ห้องอาหารกว้างขวางมากแล้วก็วิวดีนะครับ อันนี้พี่ก็ถ่ายรูปในส่วนของอาหารแต่ละมุมมาให้ดูพอคร่าวๆนะครับ อาหารที่นี่ก็ถือว่ารสชาติใช้ได้นะ หลายๆอย่างที่พี่ได้ทานนะครับ มีติ่มซำด้วย เดี๋ยวทานอาหารเสร็จพี่จะพาขึ้นไปสระว่ายน้ำบนดาดฟ้ากันนะครับ สวยมากๆเลยนะ สวยจริงๆทานอาหารเสร็จเราขึ้นมาชั้น ยี่สิบหก นะครับ เป็นชั้นดาดฟ้า ก็จะมีสกายพูลนะครับ คือสระว่ายน้ำบนดาดฟ้านั่นเอง วิวแบบหลักล้านสวยมากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมกันนะ ตอนแรกก็กะว่าจะใส่ ทูพีซ มานะ แต่อย่าเลยเดี๋ยวคนเขาแตกตื่นตกใจลงลิฟต์กันหมด ดูสีวิวสวยมาก แล้วก็ข้างบนนี้ก็เย็นสบายนะ ลมพัด แต่ไม่ได้แรงมากนะ แต่ถือว่าอากาศดีเลยแหละ โดยเฉพาะวิวนี่มองเห็นแบบไกลๆ ทะเลกว้างมากนะครับ ขึ้นมาแล้วฟินมากๆเลย ทางฝั่งนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นฝั่งที่ติดกับสวนน้ำนะครับ นี่ไง สวนน้ำ Vana nava นะครับ ก็วิวสวยเหมือนกันนะ วิวสวยเหมือนกันอ่ะเดี๋ยวพี่จะพาเดินขึ้นบันไดไปด้านบนสุดนะครับ เห็นเขาบอกกันว่าข้างบนแบบสวยมาก มีพื้นที่เป็นกระจกให้เดินด้วย อ่ะเดี๋ยวพี่จะลองพาขึ้นไปดูนะ พี่ก็ยังไม่เคยขึ้นไปเลย เอาละเรามาถึงแล้วเนาะข้างบนสุดของโรงแรมเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นส่วนของบาร์แล้วก็ห้องอาหารด้วยนะครับ กลางคืนน่าจะสวยมากๆนะ วิวดีมากๆเลยอะ เดี๋ยวไปดูซิที่เขาบอกว่ามีพื้นเป็นกระจก อ๋อ ตรงนี้นี่เอง โอ้โห มันสูงมาก พี่กลัวความสูงมากเลยนะเนี่ย มองลงไปแล้ว เหมือนขาจะสั่นเลย เหมือนที่พื้นมีเทปแปะอยู่เนาะ ไม่รู้ว่าเขาแปะเพื่ออะไรนะ นี่ไงเทปตรงนี้ อืม สกายวอล์กเนาะ ใครจะ walk ก็ walk นะ พี่ไม่ walk แต่พี่ยืนดูแล้วกัน แต่แต่ถือว่าสวยนะ ก็มีนักท่องเที่ยวหลายคนมาเดินอยู่นะ แต่พี่ไม่กล้านะ พี่ขอตัว กลัวความสูงครับ คนที่ไม่กลัวความสูงพี่ว่าน่าจะชอบนะ จริงๆมันสวยแล้วแหละ อืม วิวก็ดี แต่มองลงไปนี้วิวเลยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูวิวทั่วๆกันนะครับ อ่า มีน้องๆแม่บ้านทำความสะอาด อ่ะ ส่วนด้านในนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกัน ข้างในนี้ก็จะเป็นบาร์นะครับ น่าจะเป็นเป็นบาร์ rooftop bar อะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นในส่วนของกลางคืนนะครับ ก็จะมีอาหารแล้วก็เครื่องดื่มมีดีเจด้วยนะ เปิดเพลงให้ฟังนะครับ
Ooh, strawberry skies. Ooh, butterflies inside. Monday morning like a one, two, three. Saw
เป็นไงครับ ชอบวิวข้างบนกันไหม
sweater, messy golden hair.
ดูสิเห็นทะเลไกลโพ้นเลยนะครับ มันก็รู้สึกทำให้ใจสงบดี อ่ะ เดี๋ยวพี่จะพาลงไปข้างล่างแล้วนะครับ ไปดูอีกฝั่งหนึ่งของตึกเลยนะครับ ว่าวิวเป็นยังไงนะ
Magic.
ต้องเดินดีๆนะครับ กลิ้งลงไปนี่คือ
When you smile,
ยิ้มร่าเริงเลยแหละ
my whole world turns pink and blue. Strawberry skies, candy high, heartbeats wild when you pass by. Wish I could say, hey, it's you I adore, but I'm just a girl you ignore. Strawberry skies, wonder why, falling hard like fireflies.
One day you'll see this love I can hide and dance with me in the neon light.
ตอนนี้เราอยู่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับ ของตึกนะ ตรงนี้ก็จะมีเตียงอาบแดดให้นะครับ จะเห็นวิวภูเขาใกล้ขึ้นนะครับสำหรับสำหรับอีกด้านหนึ่งของตึกนะครับ ถ้าเดินมาจนสุด โอ้ยมันก็สูงมากเลย น่ากลัว ไม่กล้ามองลงไปเลยอ่ะ ต้องมองแบบยืนห่างๆกระจกหน่อย <laughs> เป็นคนกลัวความสูง ตรงนี้มีวิวสวยๆนะครับ ของภูเขาอีกฝั่งหนึ่ง ตรงนี้ก็เอาไว้อาบน้ำหลังจากว่ายน้ำเสร็จนะครับ
Like firefly. One day you'll see this love I can hide and dance with
วิวพอเห็นทะเลมันก็เนาะรู้สึกสงบรู้สึกโอเค
Will this ever be real?
จบลงแล้วนะครับสำหรับคลิปรีวิว Holiday Inn หัวหินนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ตามช่องทางต่างๆด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจขอบคุณมากเลยนะครับทุกคน แล้วเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวสวนน้ำต่อเลยนะครับ